วันนี้มาอยู่กับช่องหาแต่เรื่องเข้าครัวนะ วันนี้จะมาทำพิซซ่าแบบ ง่ายๆแล้วก็ ไม่ต้องใช้แป้งพิซซ่านะวันนี้เราจะทำแบบ ประยุกต์ขึ้นมาเนาะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะก็วันนี้เราจะใช้ ขนมปังแผ่นนะแทนแป้งพิซซ่านะเราก็จะเอามาหั่น ให้มันเป็นลูกเต๋านะ ชิ้น ไม่ใหญ่เกินนะ ก็ ประมาณนี้นะน่าจะสักเซนหนึ่งนะ แล้วก็จะมีซอสมะเขือเทศนะแล้วก็มีมอสซาเรลล่าชีสอันนี้เป็นแบบขูดนะ ก็จะมี แฮมนะอันนี้เป็นแฮมนะ ก็มี เชสดาชีสนะแผ่นแล้วก็มีไข่ไก่ ก็มี ออริกาโน่นะ แล้วก็มี ซอสบาร์บีคิวอันนี้คือแล้วแต่ความชอบนะวันนี้เราจะทำแบบ ใครชอบแบบไหนก็ซอสแบบนั้นเลยนะจะใช้ซอสของ จะใช้ ซอสสำเร็จรูปของพิซซ่าเลยก็ได้หรือว่าจะใช้เป็นซอสพาสต้าก็ได้นะอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะแต่ว่าเราจะทำให้มันง่ายแล้วก็หาที่มีในครัวนะก็วันนี้จะทำ เป็น ใช้ซอสมะเขือเทศกับ ซอสบาร์บีคิวนะฮะแต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ซอสมะเขือเทศแล้วก็ ซอสพริกนิดหน่อยนะก็ได้เลยนะและเดี๋ยวเราจะไปทำกันนะ ตอกไข่ลงไปเลยนะ ก็จะใช้ ไข่2ฟอง ก่อนนะเดี๋ยวลองดูก่อนนะ ใส่ขนมปังลงไปเลยนะ อันนี้เราใช้ไปอยู่ขนมปังอยู่4แผ่นนะ เดี๋ยวลองดูนะว่ามันจะได้ไหม อันนี้ก็คลุกนะคลุกเบาๆนะอย่าไม่เอาให้เละนะ คลุกเบาๆ ให้ไข่เคลือบ ตัวของขนมปังนะ จากนั้นเราก็จะเอาไป เราจะใส่น้ำมันมะกอกนิดเดียวนะ ใครไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะ ใส่นิดนึงนะ นี่เราก็จะเท ไข่กับขนมปังลงไปนะ พยายาม อย่าใช้ไฟแรงนะใช้ไฟ อ่อนนะ มันจะติดกันให้เขาติดกันแบบนี้นะเนี่ย อันนี้คือติดกันแล้วนะแล้วก็หลุดจากกระทะแล้วนะ นี้ เราจะ มาใส่ เครื่องเลยนะอันนี้เราจะทำเป็น อันนี้เราจะใส่ซอสมะเขือเทศลงไปเลย ชอบเยอะชอบน้อยอันนี้แล้วแต่เลยนะซอสมะเขือเทศนะ ไม่ได้ใส่อะไรมากนะเพราะว่าเอาเท่าที่มีนะ นี่เราก็จะใส่ แฮมของเราไปเลย จัดไปเลยนะแฮมนะ นี่นะต่อด้วย มอสซาเรลล่าชีสนะก็ขออนุญาตก็ ใส่ คนไม่ชอบชีสก็ไม่ต้องใส่เยอะนะ นี่ก็แล้วแต่ความชอบนะใครชอบเยอะก็ใส่เยอะไปเลยนะชีสนะ ใส่เชดดาร์ชีสแผ่นลงไปนะ ใส่ออริกาโน่นะ อันนี้ก็แล้วแต่นะใครชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะฮะ ใส่ไปนิดนึงนะ ใส่เชดดาร์อีกหน่อย เอ้ยใส่มอสซาเรลล่าอีกหน่อย นี่ก็ ปิดฝาไว้นะ รอให้ชีสละลายแล้วก็เอาออก ไฟอย่าแรงมากนะ ถ้าไฟแรงมากไหม้นะ ไส้จะไหม้เนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเรามาดูกันนะ ก็เสร็จแล้วนะสำหรับเมนู วันนี้ทำพิซซ่าแบบ ง่ายๆเลยนะ ก็ใช้ ขนมปังแผ่นแทนแป้งพิซซ่านะ แล้วก็ ใส่ไข่ นะ ก็ลองไปทำทานกันดูนะ อย่าลืมนะทำกับข้าวต้องใส่ใจด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย นี่นะ